ใครยังไม่เข้ากลุ่มลิเกของน้องนะคะก็รีบเข้าเลยบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ รีบเข้าไปรอในกลุ่มเลยนะแหมในกลุ่มเขาก็คึกคืนนะกลุ่ม กลุ่มลิเกน้องซันนะตอนนี้สมาชิกก็พันกว่าแล้วนะคะ สมาชิกหนึ่งพันกว่า คึกคืน เอฟ ซี ก็มีขอบท ขอบทแบบ หวานๆแบบโอ้ยเนาะ
อืม
คุณพ่อก็ แหมคุณพ่อก็แบบให้ความร่วมมือกับแฟนคลับนะคุณพ่อ
ฝนตกจูบเลย
ล่าสุดคุณพ่อน้องซันส่ง ส่งบทส่งกลอนมาคร่าวๆแล้วนะคะ ในระหว่างนี้แพลวก็จะซ้อมซ้อมลิเก อืม ซ้อม พาลูกไปเที่ยวถ้าเรามีเวลาก็จะซ้อมทุกวันค่ะซ้อมทุกวันเราก็จะหาเวลาซ้อม เพื่อให้มัน ให้มันเข้าสมองสมองซึมซับฟังแล้วก็ ซ้อมไปเรื่อยๆแล้ววันที่แปดเราจะไปซ้อมกันที่ชัยนาทนะคะยี่เอ้ยวันที่แปดเออวันที่แปด คิดถึงเหงาจังทำไมรู้สึกบรรยากาศมันเงียบเหงาแบบนี้เนี่ยทำไมทุกคนต้องรู้สึกว่าเหงา
มันหลายวันไง
เป็นอย่างสันเด
ก็เลยร่ำหลายมือเลยแม่
น้องแพรเป็นศิลปินคนเดียวที่กล้าไลฟ์สดโดยไม่ใช่แอป
ไม่เห็นหน้าหนูนะ
ส่วนมากอันคนที่มักไลฟ์ในต่อต่อนะมันงามเนาะ
ใช่จ้าชอบอะไรในต่อต่อ
แต่ก็สร้างคนก็ไลฟ์เสียของข่อยนะ ชอบไลฟ์กล้องสดเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า คือคือบางเทื่อน่ะ เวลาคนไปเห็นเฮาอีหลีน่ะ เอออันนี้อีหลี แล้วคนก็จะแบบว่า อุ้ยทำไมตัวจริงทำไมแบบ หน้าหน้าเล็กกว่าในกล้องจังเลยในกล่องในกล่องคือยังรู้สึกว่าหนาใหญ่
ปวด
หน้าแบบหน้ามันจะขยายกล้องมันจะขยาย คนไปเห็นก็จะมาอุ้ยทำไมตัวจริงตัวเล็กจังเลยหน้าเล็กมาก อะไรอย่างเงี้ย ไปเจอตัวจริงจะได้เราจะได้ไม่ตกใจกันนะคะ เราก็ต้องมีโสดบ้าง แต่อะไรต่อต่อก็มีก็มีบ้างแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ เข้ายากไม่เหมือนนาริตาไร ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวแพลเอา ถ้าวันจริงเดี๋ยวแพลหาคนไปช่วยไปช่วยน้องใน ในเพจขายตั๋วเดี๋ยวแพลเอาแอดมินอุ๋ยไปช่วย ไปช่วยน้องซันเอาไปช่วยก่อนแล้วแล้วพอเสร็จงานเดี๋ยวค่อย ค่อยดีดออก อ่าเพราะว่าเราก็ให้เกียรติในพื้นที่ของเพจน้องเพจขายตั๋วของของน้องซันนะคะแต่แพลเชื่อว่าถึงวันที่แปดที่เก้าเนี่ยน่าจะวุ่นวาย น่าจะวุ่นวายเพราะว่า บางคนเคยชินกับการซื้อตั๋วนาริตาไลฟ์แล้วมันซึ่งแบบรวดเร็วสวัสดีพี่เต้ค่ะ เออจริงน่ารักมากค่ะคุณค่ะ อ่า แอดมินบ้านเราคือเขาเราทำงานมานี่หลายปีแล้วไงมันมันเลยรู้ทางรู้ ปั๊บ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 อะไรเงี้ยแต่แอดมินน้อง อ่ายังไม่เคยชินเพราะว่าน้องเพิ่งจัด กลุ่มปิดอันนี้คือรอบที่สองที่ทำ ที่ทำ แบบจริงจัง ตัวจริงตัวเล็กมากขอบคุณค่ะ แอดพันดึงดึงพี่อุ๋ยไปช่วย
เลี้ยวซ้ายนะคะ
วันที่แปดและวันที่เก้านะคะ
จริงมันตรงไปก็ได้นะ
เอาสรุปเอาไงดีตรงดีกว่าไหม
ตรงก็ได้
เออแล้วมันจะเหี่ยวลงเหี่ยวอะ
ตรงตรง
ตรงแหละ
ต้องเดี๋ยวไปออกกันนะคะ